คอหวยตาลุกพิธีบวงสรวงสมเด็จพระนเรศวร ขึ้นพระตำหนักวัดดัง แห่ส่องเลขเด็ด รถยก ส่องทะเบียนรถเพื่อไปเสี่ยงโชค ที่ตำหนักประกาศอิสรภาพสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จังหวัดมะนาว ตำบลทับตีเหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี พระครูสิริวรธรรมมาภินันท์รองเจ้าอาวาสคณะอำเภอเมืองสุพรรณบุรี เจ้าอาวาสวัดมะนาว ร่วมกับนายบุญชู จันทร์สุวรรณและคณะจำนวนมากได้ร่วมกันประกอบพิธีบวงสรวงอัญเชิญ พระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประกาศอิสรภาพผู้ที่มาร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ต่างนำสิ่งของมีค่า เช่น มวลสาร วัตถุมงคล พระเครื่องและเหรียญมงคลต่างๆ รวมทั้งทองคำบรรจุลงในพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อาทิพระสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จบางขุนพรหม หลวงพ่อโบ้ย วัดมะนาว หลวงพ่อเนียม วัดน้อย หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า พ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ หลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อม หลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัง หลวงพ่อปาน วัดบางเหี้ย และพระเครื่องพระเกจิชื่อดังอีกมากมาย คิดเป็นมูลค่ามหาศาลหลังพิธีบวงสรวงเสร็จ มีการแสดงลำดาบและตีไก่ ถวายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งพิธีกรมีการพากย์อย่างสนุกสนานและอีกจุดที่เป็นเป้าหมายของนักเสี่ยงโชคคือเลขทะเบียนรถ รถเคนยกรูปหล่อขึ้นบนที่ประทับพระตำหนัก หมายเลข 705724 รวมทั้งวันมรณภาพ พ.ศ.เกิด และอายุของหลวงปู่โบ้ยคือ 12 มกราคม พ.ศ. 2508 สิริอายุได้ 73 ปี 52 พรรษา คอหวยไม่พลาดนำไปเสี่ยงโชค เลขดังกล่าวเกลี้ยงแผงสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ขายมาที่วัดมะนาว บรมรูปสมเด็จพระนเรศวร ทรงประกาศอิสรภาพหน้าตักกว้างสูง 1.50 เมตร สูง 3.50 เมตร มูลค่ากว่า 2 ล้านบาท ถือว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรี นอกจากนี้ยังมีโครงการก่อสร้างอาคารไม้สักพระตำหนักมูลค่าประมาณ 20 ล้าน เป็นอาคารไม้สักแบบเดียวกับวิหารหลวงพ่อโบ้ยเกจิอาจารย์ชื่อดัง น้ำท่าจีน แห่งวัดมะนาวอีกด้วยขณะนี้ได้เปิดให้ประชาชนสักการะบูชาได้แล้ว ขออนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะคะ โชคดีทุกท่านค่ะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเดลินิวส์ออนไลน์